สวัสดีค่ะ In My Frame by Framee Lim นะคะ วันนี้ Framee จะมา review กับตัวนี้ค่ะ NYX Liquid Suede Value Set นะคะ เป็น Value Set ที่เพิ่งวางขายเพื่อวันที่ 23 กันยายน 2016 เนาะ Value Set ตัวนี้มีทั้งหมด 24 สีราคา 1,750 บาทนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ Framee จะมา swatch ทีละสีให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยว่าแต่ละสีเป็นยังไง ถ้าถูกใจตัวไหนก็บอกกันด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะ packaging ด้วยกันเลยเนาะ packaging ก็แบบ น่ารักน่ารักแกะง่ายขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวเฟรมี่จะมาวัดสีแรกให้ดูนะคะ แล้วก็ไล่ไปทีละสีเลย เริ่มจากสีตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งสีตัวนี้ค่ะ สีแรกเนาะชื่อว่า Stone Fox ต่อไปเลยนะกันนะ จบไปแล้วนะคะกับการ review ทั้งหมด 24 สีของ NYX Liquid Suede Value Set นะคะ ตัวนี้ค่ะมาด้วยในขนาด 1.6 กรัมอะเนาะ ทุกสีอะค่ะเป็นสีที่ชัด แล้วก็pigment แน่นมากเฟมี่ชอบมากเพราะว่าสามารถแต่งได้หลายโอกาสนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงชอบ review ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ไปซื้อได้ที่ร้าน NYX นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย